สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนากันนะครับ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในเดือนธันวาคม หกสิบสี่ นี้ ในคลิปของลัคนานี้จะพูดถึงเรื่องของการงานการเงินและความรักเป็นหลักนะครับ ซึ่งในเดือนนี้มีการโคจรโยกย้ายราศีหกดวงเยอะมากๆเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวหรือวาสนากันก่อนเลยก็คือดาวพุธนั่นเองเนาะ ดาวพุธเนี่ย โคจรอยู่ในราศีพิจิกนะครับ หนึ่งถึง สาม สามวันเท่านั้นนะครับ ในเดือนนี้ก็จะเดินเข้าสู่ราศีธนู ก็จะไม่พูดถึงนะครับ เพราะพูดถึงเดือนที่แล้วแล้วเนาะ ต่อไปพอเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยได้ตนุพันธุ เกิดความเข้มแข็งความมั่นคงขึ้นในดวงชะตาในวาสนาและตัวตน หมายความว่ามีภาวะอารมณ์ที่มั่นคง มีสติปัญญามั่นคง มีลักษณะของ อ่าผมลืมซูมให้เห็นชัดๆเนาะ โอเค สีแดงๆนี่คือลัคนาของเรานะครับ จุดกำเนิดของเราวาสนาของเราเนาะ แล้ว ดาวพุธมาอยู่ที่นี่ เขายังไม่อยู่นี่นะ อันนี้คือสามสิบเอ็ดธันวาคม มันเลยอยู่ที่นี่แล้ว ตามจริงเขาอยู่นี่ ย้ายเข้านี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะย้ายอีกทีนึง เดี๋ยวจะพูดนะครับ ออยู่ที่ธนูเนี่ย มันหมายความว่า พันธุความมั่นคงนะครับ เกิดความมั่นคง เกิดวาสนาที่เข้มแข็ง เกิดความเสถียรของชีวิตนั่นเองเนาะ ถือว่าเป็นรอบที่ดีมากใน คือเดือนที่ดีที่สุดในปีนี้ แต่ มันจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ มันอยู่ที่ดวงดาวทำมุมกันด้วยนะครับ ทีนี้ดาว พุธอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหม มันก็เกิดความมั่นคงอย่างที่บอกไป พอวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมย้ายอีกรอบ คือปลายเดือนแล้วเนาะ เข้าสู่ราศีมังกรเป็นตนุปุตตะนะครับ หมายความว่าวาสนาของเราเนี่ยเกิดความ คือปุตตะหมายถึงอะไร หมายถึงบุตรหลานบริวาร แปลว่าตัวเราเนี่ย จะมีลูก ไม่ก็มีหลานนะครับ ใครที่ไม่พร้อมระวังนะครับ ดาวพุธอยู่นี่ ใครที่ไม่พร้อมระวังป้องกันเอาไว้นะครับ เพราะไม่งั้นคุณมีแล้วคุณจะลำบาก ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการมีปล่อยเลยตามสบายนะครับ ใครที่ไม่มีอ่ะก็ระวังตัวเอาไว้นะครับ ก็เซฟกันดีๆ นั่นเองเนาะ ป้องกันกันเอาไว้ดีๆนะครับ มีเกณฑ์ลักษณะของการที่จะมีการลงทุนด้วยนะครับ มีเกณฑ์ลงทุน เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆใหม่ๆลงทุนใหม่ๆคือไม่ใช่อันเก่านะลงทุนใหม่นะครับคือหมายถึงว่าเริ่มต้นการลงทุนอาจจะมีการการเริ่มต้นการลงทุนหรือโปรเจกต์หมายความว่าคุณจะมี แผนหรือแผนการที่จะมีทำอะไรในอนาคตนะครับพุธกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ของกันในระยะยาวแปลว่ามีแผนการมีลูกมีครอบครัวมีการแต่งงานอะไรแบบเนี้ยได้ ประมาณนี้บางทีเป็นแค่แผนเท่านั้นบางทีก็มีการลงทุนจริงๆนะครับเป็นลักษณะนี้แล้วก็ มีลูกมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะเพราะพุธเนี่ยมันหมายถึงครอบครัวนะครับ ทีนี้ มาเจอดาวศุกร์ด้วยพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำในเรือนปุตตะมีเสน่ห์อะดึงดูดคนเข้ามาหามากมายกลายเป็นกิ๊กนะครับจะมีกิ๊กเกิดขึ้นได้เพราะว่าภพปุตตะเนี่ยถ้าพูดหมายถึงความรักเนี่ยมันจะหมายถึงกิ๊กเออดังนั้นเนี่ยมันอันนี้ก็พยากรณ์ไปก่อนเลยว่าเรื่องของความรักเนี่ยก็ระวังมีกิ๊กในเดือนนี้นะครับมีคือได้แล้วได้อีกอ่ะใครที่โสดดีจะมีคนเข้ามาหาใหม่ๆอ่ะเออคนใหม่ๆจะเข้ามาหา ก็คือไม่ใช่คนเก่านะส่วนคนที่มีคู่แล้วน่ะ มันก็คือดึงดูดคนอื่นเข้ามาไงถูกไหมมันใหม่ไงมันไม่ใช่คนเก่าดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าจะมีแล้วมีอีกมันหมายถึงกิ๊กนั่นแหละนะครับถามว่ามาแล้วดีไหมไม่ศุกร์กับเสาร์ขัดกันเห็นหรือยังครับ อ่าคู่ศัตรูตัวนี้มันหมายถึง สิ่งที่มันไม่พึงใจสิ่งที่มันต่ำกว่าตนสิ่งที่มันแบบขัดแย้งกันนะครับ อาจจะดูรูปสวยรวยเสน่ห์แต่คบไปคบมาอืม เขาเรียกว่าข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรงนะครับมันไม่ดีมันหมายกับว่าแบบ อ่าบางคนเนี่ย สวยจริง หล่อจริงแต่นิสัยแย่มากเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับเพราะมันคือขัดไงแล้วแต่คุณชอบนะคุณชอบแบบไหนมันจะดึงดูดตรงกันข้ามเข้ามาหานะครับมันหมายความว่าเราชอบคนที่มั่นคงอะมีแต่คน แบบ เปลือกอะเออมีแต่เปลือกดูดีแต่มีแต่เปลือกหน้าตาดีหน้าตาหล่อหน้าตาสวยแต่มีแต่เปลือก ก็คือเออไม่อยากคบประเภทนี้อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะมันจะ คืออย่าคาดหวังถ้าคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังอะไรประมาณนี้ครับดาวศุกร์เนี่ยเขาบอกเลยว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสมหวังดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเจอเสียแบบนี้มันเจอดาวเสาร์เนี่ยสุขก็สุขไม่จริงทุกข์ก็ทุกข์ไม่จริงมันเหมือนกับเป็นศุกร์เข้าเสาแทรกแต่มันแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับในดาวศุกร์อยู่ที่ตำแหน่งนี้เท่านั้น ทางทางที่มันดีนะดาวศุกร์มันเป็นเทวีโชคมันดีจากเพศตรงข้ามอ่ะอ่าฮะหมายถึงมีเสน่ห์ดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมีเสน่ห์แต่สถิตผิดธาตุและเจอดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูอีกดังนั้นเนี่ยมันจึงหมายความว่า ได้คู่ที่ไม่ชอบคนมาจีบเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่มีใครได้สักคนคือไม่ได้ใครสักคนเพราะว่ามันคบไปคนนี้ก็ไม่ใช่คบใหม่คนนี้ก็ไม่เอาอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมัน ไม่ได้สักคนอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยมันจะมีเรื่องต่ำกว่าตนเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยปล่อยวางนะครับอย่า คาดหวังคาดหวังและผิดหวังเอาพูดง่ายเนาะประมาณนี้เพราะดาว อ่ะไม่ใช่สิเขาเรียกว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีแห่งความสมหวังด้วยนะครับชีวิตเราจะสมหวังหรือไม่สมหวังเนี่ยดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยในพื้นดวงชะตานะครับเพราะว่ามันเป็นภพที่แบบ เกื้อกูลชีวิตเราว่าชีวิตเราจะมีความสุขความสมหวังมากแค่ไหนอ่ะก็ดูเจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์นั่นเองเนาะว่าดาวเสาร์ไปสถิตที่ไหนนั่นเอง ตัวเนี้ยมันสมหวังแต่ระยะยาวถ้าคุณรีบคุณแบบ เออใช้อารมณ์อ่ะมันก็ไม่ได้อ่ะมันก็ไม่สมหวังอ่ะอ่ะฮะอย่าลืมนะครับดาวเสาร์เป็นบาปประเคราะห์ต่อให้ได้ตำแหน่งเกษตรก็ตามและต้องมีดวงดาวประกอบด้วยอย่างเช่นเดือนนี้มันไม่ดีเพราะดาวศุกร์มาขัดเออ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่สมหวังนั่นเองเนาะประมาณนี้แต่โดยรวมเนี่ยสองปีครึ่งอ่ะมันสมหวังนะอืม ต้องใช้ระยะยาวครับต้องคนแก่กว่าด้วยอืมนะสำหรับความรักนะครับทีนี้ เดี๋ยวเพิ่มเติมเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งเนาะต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานบ้างนะครับการงานเนี่ยเป็นดาวพุธดวงเดียวกันก็คือราศีเมถุนดาวพุธดาวพุธมาตกนี่ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องเดียวกันเนาะความรักกับเรื่องของการ ไม่ใช่เสียความรักเขาเรียกว่า ส่วนเกี่ยวข้องกับความรักแล้วก็มี ดาวการงานอยู่ที่นี่ด้วยตัวตนก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับดังนั้นเรื่องจะเกิดที่ราศีมังกรเยอะในเดือนนี้สำหรับคนราศีลัคนากันเนาะ ดาว กัมมะปุตตะมีการลงทุนมีการเริ่มต้นมีการเซ็นสัญญาต่างๆนะครับในเดือนนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่หลังวันที่สิบหกนะครับจำไว้เพราะ จะเกิดสุริยคราสวันที่สี่ธันวาคมหกสี่ เอฟเฟกถึงวันที่สิบห้าธันวาคมหกสี่ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์ย้ายจากราศีพิจิกที่โดนคาดเนี่ย วันที่สิบห้าเนาะเอฟเฟกต์นะครับพอสิบหกเดินเข้าธนูรอด ก็วินาศพันธุหมายถึง การปกปิดเรื่องของที่อยู่การปลีกวิเวกคนในสังคมไปอยู่อย่างสันโดษหรือการเจอสังคมแบบออนไลน์ก็ได้เป็นลักษณะนี้คือหมายถึงว่ามีการปกปิดมีการปิดกั้นอะไรประมาณนี้ครับหรือมีการแบบว่า ปลีกออกจากสังคมอืมเนาะประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีเกณฑ์การ เดินทางไกลครับไปยังต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงต่างประเทศได้ด้วยเพราะว่าวินาศหมายถึงแดนไกลครับแล้วมาอยู่ในพันธุแปลว่า จากบ้านเกิดเมืองนอนหรือจากบ้านตัวเองเนี่ยไปอยู่ต่างถิ่นประมาณนั้นอาจจะไปชั่วคราวก็ได้ครับเออแต่เมื่อใดที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินเข้าสู่ราศีมีนในภพ ปัตตนิ ใน ในช่วงเมษายนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะไปอยู่อย่างถาวรก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้ยังอาจจะเป็นแค่แบบเพราะมันอยู่อริอยู่ดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่ามันเจอปัญหามันเจออุปสรรคเลยต้องมีการเดินทางแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าแก้ดวงในตัวนะครับ เมื่อใด เมื่อใดก็ตามขออภัยครับเมื่อใดก็ตามถ้ามีปัญหามีอุปสรรคพยายามเปลี่ยนแปลงอย่าอยู่ที่เดิมเพราะว่าดาวอาทิตย์หมายถึงภพวินาศเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยจบสิ้นได้นะครับคือความทุกข์ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจะจบสิ้นถ้าเรามีการเดินทางอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันหมายถึงถิ่นแดนไกลนะครับไปต่างถิ่นนะไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านบริเวณ สังคมรอบข้างไม่ได้นะมันต้องออกไปไกลๆเลยมันจะหมายถึงเป็นการแก้ดวงในตัวเนาะมันจะจบสิ้นจากสิ่งนั้นเราจะวางได้อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคนลัคนากันเท่านั้น ทีนี้ เรื่องของ การงานเนาะก็บอกไปแล้วว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลอะไรประมาณนี้แล้วก็ปลีกวิเวกกับคนในสังคม เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีสองแบบให้ให้เราอะ เป็นไปตามนั้นทีนี้ เรื่องของการเงินนะครับการเงินของคนกันเนี่ยคือดาวศุกร์ราศีตุลเนาะไปอยู่นี่อีกแล้วนะครับไปสัมพันธ์กับปุตตะอีกแล้ว กระดุมพระปุตตะหมายถึง มีรายได้ใหม่ๆเข้ามา มี เงิน เข้ามาเรื่อยๆน้อยๆแต่เรื่อยๆนะครับเป็นประมาณนี้ปุตตะหมายถึงเล็กๆน้อยๆแต่เรื่อยๆ ใหม่ๆด้วยได้จากช่องทางใหม่ไม่ใช่ช่องทางเก่าดังนั้นเนี่ยพยายามเปลี่ยน connection ใหม่เปลี่ยนอ่า location ใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ๆแล้วมันจะได้เพราะว่ามันหมายถึงสิ่งใหม่ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้เงินเพิ่มต้องเปลี่ยนช่องทางใหม่หรือเพิ่มช่องทางเข้ามาอีกนะครับ อืมไม่งั้นจะไม่ได้นะครับบอกเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องทำตามดวงดาวเนาะแต่มันแค่หนึ่งเดือนนะนะครับก็เจอกับดาวเสาร์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าขัดแย้งกันอีกอะหมายความว่าเปลี่ยนแล้วมันก็รู้สึกขัดขัดไม่เป็นตัวเองเลยแต่ไม่เป็นไรหนึ่งเดือนนะครับประมาณนั้นหรือใครจะบอกว่าเออแค่หนึ่งเดือนเองก็ไม่เป็นไรหรอกทนเอาอย่างนี้ก็ได้มันก็จะเกิดการขัดแย้งไงครับก็เลยแบบว่า เออมันเดือดร้อนเรื่องการเงินจังเลยไม่มีเงินในเดือนนี้อ่ะก็ทนเอาเพราะหนึ่งเดือนเพราะเราไม่อยากเปลี่ยนไงอะไรแบบนี้เพราะว่าการเปลี่ยนใหม่คือการเริ่มต้นนะครับอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าน่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางดีกว่าเพราะว่าการเปลี่ยนเนี่ยมันหมายถึงเราต้องไปเริ่มต้นใหม่ถูกไหมครับและดาววินาศมันหมายถึงการเริ่มต้นก็คือต้องพังก่อนอ่ะคนราศีกันมักจะแบบ อืมไม่เอาอ่ะต้องจบก่อนเราค่อยเริ่มใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าไม่จบก็ไม่อยากเริ่มอะไรแบบนี้ครับ จะทำสองอันมันก็ยากอะไรแบบนี้ก็รู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากทำอะไรประมาณนี้เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นอยู่ในภพวินาศนั่นเอง เจ้าเรือนวินาศนะ ทีนี้ เอ่อ เจอกับดาวประจำตัวอีกนะครับหรือดาวการงานอีกนะครับก็หมายความว่างาน ฮะเปลี่ยนช่องทางเรื่องการงาน แล้วจะได้เงินใหม่ๆเงินเข้ามาช่องทางใหม่ด้วยอ่าแล้วก็มั่นคงด้วยนะในระยะยาวนะครับถ้าทำในช่วง สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะแก้ได้แต่อาจจะมีเรื่องที่แบบต่ำกว่าตนอยู่บ้างเนาะเป็นเรื่องที่ไม่ชอบไม่อะไรอยู่บ้างแต่ว่าก็เลือกเอาครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่เราจะเพิ่มช่องทางอะไรประมาณนี้ก็ไปตรองกันเอาเองเนาะอืมแต่ว่าคอนเซปต์ของดวงดาวมันเป็นแบบนี้อ่านดวงดาวแล้วมันมีค่าแบบนี้นั่นเองต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับดวง เรื่องสุดท้ายความรักของคุณเนี่ยบอกไปแล้วในต้นคลิปบ้างเล็กน้อยเนาะ อีก เพิ่มอีกนิดนึงคือดาวพฤหัสบดีมาจากราศีมีนพบคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาตกอริปัญหาอุปสรรคนะครับเกิดขึ้นกับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาที่มีอยู่แล้วใครที่ยังไม่มีก็ไม่ทุกข์ร้อนครับ บางคนไม่มีคู่ครองแต่มีหุ้นส่วนก็โดนใครที่ ไม่มีคู่ครองโสดแต่มีหุ้นส่วนก็โดนครับดังนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพันธสัญญาใดๆต่างๆรวมกันนะครับ มันมาตกอริอย่างปัตตนิตกอริเนี่ยมันหมายถึงว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานำปัญหามาสู่หรือ เราอย่างน้อยสุดไปรับฟังปัญหาของเขาเออคู่ครองจะมีปัญหา อ่าหุ้นส่วนจะมีปัญหาอะไรแบบนี้ครับหุ้นกันแล้ว อ่าเขาเรียกอะไรแบบ จอยกันแล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนี้ ตอนนั้นถอยหลังมาอย่างยิ่งหลายนะครับเจอดาวเสาร์เนี่ยแต่พอเดินหน้าดีขึ้นหน่อยแต่ปัญหานั้นยังคงอยู่นะแต่มันอ่อนลงมันบางลงนะครับแต่มันยังมีสิ่งที่มันยังค้างคากันอยู่ ยกเว้นรอจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนทุกอย่างจะดีขึ้นมั่นคงเป็นปึกแผ่นตอนนั้นน่ะใครที่ยังไม่มีหุ้นส่วนน่ะมีหุ้นส่วนดีมากเลยนะจะพามั่นคงเออคู่ครองเหมือนกัน บอกเลยนะใครที่โสดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ คือทำความรู้จักเป็นเพื่อนไปก่อนอย่าเพิ่งรวบรัด ขั้นตอนกับการมีคู่เพราะว่าหรือผูกพันสถานะบอกเลยว่าอย่าเพิ่งผูกพันสถานะบอกว่าเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อนนะครับคู่ถามเมื่อไหร่ก็บอกเพื่อนไปก่อน รอให้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าในราศีมีนช่วงเมษายนค่อยตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแต่งงานกันแล้วจะเกิดความมั่นคงขึ้นเลยนะครับแล้วเราจะได้ดีจาก เพศตรงข้ามคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญานะครับดังนั้นเนี่ยต้องทำให้ถูกดวงชะตาเนาะจังหวะโอกาสเนี่ยสำคัญนะครับ ใครแต่งงานใครอะไรตอนเนี้ยอืมก็วุ่นวายอริครับ ไม่ใช่วุ่นวายแค่คู่อย่างเดียวนะมันลามไปถึงพ่อแม่ของเขาด้วยเพราะมันอยู่ในเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในเรือนราหูราหูไปอยู่ในภพสุภะเห็นหรือยังแปลว่าผู้ใหญ่นะครับดาวราหูเนี่ยอยู่ในภพสุภะเป็นนิดอีกหากนิดหมายถึงอ่อนกำลังแปลว่าให้โทษครับเล็งมาที่ดาวอังคารเนี่ยมรณะสูญเสียเห็นไหมสุภะมรณะลงอริอีกต่างหาก ปัญหาเกิดความยืดเยื้อยาวนานนะครับปัญหาเกิดความยืดเยื้อยาวนานแล้วก็เสียหายด้วยมาจากมรณะ ทีนี้ และยังหมายถึงสังคมด้วยนะสังคมก็มาเกี่ยวข้องอีกก็หมายความว่า วุ่นวายอ่ะเออวุ่นวายกับคนในสังคมอะไรเงี้ยเพราะสังคมแข็งมากเลยมีอิทธิพลนะครับก็คือพ่อแม่เขาก็คงจะแคร์สังคมอะครับก็เลยมากดดันเราอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปได้ คือมันจะเจอรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่งบางคนเจอที่คู่ครองบางคนเจอที่พ่อแม่ของคู่ครองอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ลากพันธุมาด้วยอย่างครอบครัวเนี่ย ก็เออสั่นคลอนกันเป็นระบบ ทั้งระบบเลยคือบอกเลยว่าคน คนลัคนากันเนี่ย โดน เขาเรียกอะไรเหมือนมีกรรมเก่าในช่วงนี้นะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงที่โดนกรรมเก่าโดนแต่กรรมเก่าในที่นี้อย่าตีไปในทางไสยศาสตร์นะครับตีไปในทางที่แบบเราเคยเลือกแบบไหนมาเคยเลือกคนประเภทนี้มาเคยเลือก คนที่มีครอบครัวแบบนี้มานะครับมันก็ดึงดูดเอากรรมมานั่นแหละครับอย่าลืมนะกรรมคนเราเนี่ยเกิดมามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ได้คู่ดีมากเลยแต่พ่อแม่คู่ครองเนี่ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้มาอะไรกับเราเยอะแยะมาจุกจิกจู้จี้มานู่นนี่นั่นมาครอบ คือมายุ่งกับเราดังนั้นเนี่ยนี่แหละมันเป็นกรรมที่ต่อเนื่องกันเป็นผูกพันเป็นเครือข่ายเป็นโยงใยกันอย่างเงี้ยครับเออดังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยคู่ดีดีแต่ดันไปเจอพ่อแม่ที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับพ่อแม่ของคู่นะนะครับเออจุกจิกจู้จี้กับเราหรือบางคนก็ไม่ชอบเราอย่างเงี้ยเออก็ไม่ผูกถูกกันเหมือนกับ อ่า ที่ที่เป็นหนังไทยเราแบบที่เขาบอกว่าน้ำนิยายน้ำเน่าอ่ะเออนั่นแหละเรื่องของ แม่ผัวลูกสะใภ้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็วุ่นวายกันอย่างนั้นแหละประมาณนั้นนะครับก็จะพวกดราม่าพวกเนี้ยเออแต่ว่า มันจะหมดไปในช่วงเดือนเมษายนปีหน้านะครับก็อดทนนิดนึงเนาะเออสำหรับคนที่โสดก็ครองตัวโสดไปเถอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาถ้ามีตอนนี้ถ้าแต่งงานตอนนี้อะไรประมาณนี้ครับแต่ใครที่ต้องการจะ คือแบบ ไม่ได้อ่ะมันมันแพลนแล้วอ่ะมันมีแล้วอ่ะมันมันต้องแต่งแล้วอ่ะเอออะไรแบบเนี้ยบางคนเนี่ยท้องโดยที่แบบว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่า ท้องก่อนแต่งอ่ะมันก็เลยทำให้ตรงจุดเนี้ยที่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี้ยใช่ไหมว่าใครที่ไม่ป้องกันเนี่ยจะมีลูกได้ง่ายเนี่ยนั่นแหละก็จะทำให้อ่ะทำไงอ่ะต้องแต่งแล้วอ่ะไม่งั้นมันก็ เออท้องก็โยสิอะไรแบบเนี้ยโอเค ก็มีวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดคือหลังสิบหกครับอย่าแต่งก่อนสิบหกนะเพราะไม่งั้นมันก็เกิดเรื่องเกิดราวเพศภัยเนี่ยเล็งนะครับดังนั้นเนี่ยพอสิบหกราศีธนูเข้าราศีธนูเนี่ยโอเค พอได้บ้างนะครับประทังไปได้บ้างแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะ เพราะว่าก็เรื่องทองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมีกรรมมาแล้วอะว่ากรรมคือการที่คุณเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีใช่ไหมครับแต่พอมีแล้วอะมันก็คือปัญหาอ่ามันก็เนี่ยก็เชื่อมต่อกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับมันเชื่อมเรือนกันแล้วว่า ปัญหานั้นก็ยังคงต่ออยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้ครับมันก็ อืม เขาเรียกว่า ผูกกรรมมันก็มีกรรมต่อไปนั่นแหละอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ก็ไม่ร้ายไปกว่านั้นแล้วอะไรประมาณนี้ครับยังไงก็ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับในเดือนธันวาคมนี้ไม่ได้ร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วมีโชคมีลาภในบางสิ่งบางอย่างแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่บางอย่างด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ